เรามาฟังเรื่องผี
เอ่อผมมีอีกหนึ่ง
จากคุณนรินทร์นะครับผมจะน่ากลัวจะหลอนแค่ไหนติดตามรับฟังได้เลยครับผม เชิญครับ
ครับอ่า ผมขอขอแก้มือเรื่องเมื่อกี้นะอ่า อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผม ได้ยินได้ฟังจากอ่า พี่ร้านตัดผมพี่ช่างร้านตัดผมนี่แหละคือผมไปตัดผมอยู่ที่ร้านร้านหนึ่งแถวๆบ้านนั่นแหละพี่
อืม
ทีนี้ด้วยความที่อ่าพี่คนเนี้ยเขาเคยเป็นเด็กช่างมาก่อนอ่ะ
อืม
เขาก็จะติดรูป รูปอ่าสมัยเรียนแกไว้ผมก็ได้มีการคุยกับแกว่าอ๋อพี่เรียนที่นี่เหรออ๋อเออผมก็คุยแบบตีสนิทกับแกไว้แล้วทีนี้จังหวะที่ว่าแกคุยกับผมอ่ะแกก็เปิดเดอะช็อคขึ้นมาทันที
อืม
ผมก็อ่ะเข้าทางผมแล้วผมก็ชอบฟัง ชอบคุยผมก็เลยถามแกว่าพี่ครับ พี่มีเรื่องเล่าสักหน่อยไหมผมผมอยากฟังอะพี่จากพี่อะ
ครับ
เขาก็ ตอบผมว่ามีมีเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง ผมก็บอกกับแกว่าเอออันนี้ผ่านมานานยังพี่ผ่านมาสิบห้าสิบหกปีแล้ว
อืม
เรื่องเนี้ย สมัยก่อนที่บ้านเรามันยังไม่มีไฟเยอะขนาดเนี้ยยังไม่มีไฟฟ้ามากมายยังไม่ได้ทำถนนดีๆอ่ะ
อืม
แต่สมัยก่อนเนี่ยคือ แกเป็นเหมือนแบบเหมือนเด็กแว้นนะพี่แกชอบเล่นรถอะแต่งรถอย่างเงี้ย อ่าแล้วแกมีแฟน แฟนแกเนี่ยไปทำงานอยู่ แถวแถวอ่า ประชาอุทิศนั่นแหละพี่
อืม
ซึ่งเวลาแกเลิกงานอะ แฟนแกเลิกงานนะพี่คนเนี้ยจะต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ไปรับ สมัยก่อนเนี่ยคือแถวซอย บ้านผมที่จะต้องผ่านตรงเนี้ยไปประชาอุทิศอะมันไม่มันไม่ค่อยมีไฟพี่ถนนก็ มีเป็นทำแบบ
เฮ้ยเว้ยปประชาอุทิศทุ่งครุอะไรแถวนั้นไหม
ใช่พี่ใช่พี่
โอ้ชนบทมากสมัยผมเคยมีเพื่อนผู้หญิงอยู่หอเดียวกันหลายปีแล้วแบบ
ก็ อืม
ผมเคยผ่านไปเขาบอกเขาอยู่ทุ่งครุแล้วแต่แต่ว่าตอนที่เขาอยู่ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปอะไรนะ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งเคยนั่งรถเมล์หรืออะไรผ่านไปโอ้โหทำไมมัน เส้นทางก็ไม่ค่อยเจริญเลยชนบทเหลือเกิน
มัน ธุระกันดาร
วังเวงเหลือเกินนะแต่ตอนนี้น่าจะเจริญแล้ว อันนี้หลายสิบปีก่อนนะสามสิบปีก่อนได้
เจริญแล้วครับพี่ แถวนี้เจริญแล้วพี่
อืม
แต่ว่าก็ยังมีกลิ่นอายแบบว่าวังเวงนิดนึงเป็นบางช่วงถนนนะ
อืม
อ่าเดี๋ยวผมต่อจากเมื่อกี้นะพี่คือ พี่ช่างแต่ผมเนี่ยเขาจะต้องขับมอเตอร์ไซค์อะไปรับแฟนที่แถวประชาอุทิศ
ครับ
แล้วทีนี้ ไอ้ถนนเส้นเนี้ยก็ จะคล้ายๆเหมือนเรื่องแรกที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะคือมันไม่ค่อยมีไฟ
อืม
ถนนก็ จะเป็นปูนบ้างเป็นลูกรังบ้างแต่ช่วงปูนจะยาวหน่อย
ครับ
แกก็ขับของแกไปเรื่อยแหละพี่จังหวะที่แกขับไปเรื่อยๆปุ๊บ แกก็ด้วยความที่ว่าสมัยก่อนเวลาเราเล่นรถกันอะไฟหน้าไม่รู้เป็นไรเขาไม่ค่อยติดกัน
อืม
แล้วก็จะท่อดังๆหน่อยทีนี้แกบอกแกได้ยินเสียงท่อรถอะมาจากข้างหลังแหละแกก็อ่ะหลบซ้ายให้แล้วก็ให้เขาแซงขวาไป
อืม
ไอ้รถที่มันตามหลังมาคือเสียงแป้นมาเลยสองจังหวะอะพี่มันแกบอกแกจำรุ่นนี้ได้เลยรุ่นนี้แกชอบมากเลย
อืม
แดดพี่
อ๋อ
แซงหน้าแป๊ดไปเลยพี่ ไอ้จังหวะแซงหน้าเนี่ยคือ หมอบนะพี่หมอบไปเลยโอ้คันที่ แซงหน้าแกมาแกก็บอก กับผมนะว่า เชื่อไหมว่าพี่ไม่เคยเชื่อเลยว่า คนที่เขาขับรถเนี่ยมันจะ มีความสามารถพอที่แบบว่าขับในที่มืดๆที่มันไม่มีไฟเลยเป็นกิโล
อืม
แล้วเสียงมันยังอยู่อ่ะ
ครับ
คือต่อให้เซียนแค่ไหนอ่ะถ้าไม่ชินทางก็อันตราย แกก็บอกกับผมว่า
อืม
อย่างนี้นะผมก็ครับพี่อ่าแล้วยังไงต่อพี่เขาก็เล่าต่อไปว่า พี่ก็ทำเป็นไม่สนใจก็คิดว่าอ๋อเขาคงจะแบบว่าเซียนแล้วล่ะคือหรือว่าไม่ก็บ้านใกล้ๆแถวๆนั้นแหละ
อืม
แล้วแกก็ ขับเลยไป ทะลุออกหลังวัดแล้วไปโผล่นู่นเลยพี่ไปโผล่แถวประชาอุทิศพอรับแฟนกลับมาปุ๊บ
อืม
จังหวะที่รับแฟนกลับมาแกก็ขี่รถมาทางเดิมเลยพี่หลังวัดต้องผ่านเมนผ่านอะไรขึ้นมาพอเข้าถนนหลักปุ๊บอ่ะขี่ทางเดิมเลยพี่ไม่มีไฟ
ครับ
พอขี่มาปุ๊บ ทีนี้มันมีมีเสียงแบบเดิมอีกแล้วพี่ อ่านปานปานเสียงรถอะ สองจังหวะผม ผมคิดว่า พี่เขาพูดเล่นผมก็เลยถามว่าพี่จริงไหมเนี่ยพี่ มืดๆขนาดนั้นแล้วพี่ไปรับตอนกี่โมงช่วงประมาณสองทุ่มกว่าๆเอง
อืม
สองทุ่มแล้ว พี่สมัยก่อนมันไม่มีไฟเขาขี่รถกันยังไงพี่ก็ไม่รู้ ว่าเขาขี่กันยังไงแต่ มันก็อันตรายนะแต่ เอ็งเชื่อพี่ไหมว่า ครั้งนั้นน่ะทำให้พี่ไม่กล้าผ่านเส้นนี้อีกเลยผมก็ถามว่าทำไมพี่เขาก็เล่าต่อต่อจากเมื่อกี้นะพี่
ครับ
ว่าแกได้ยินเสียงรถแป้นแป้น แกก็ขับมาเหมือนเดิมพี่เข้าซ้ายปล่อยให้คันขวาแซงขึ้นมา จังหวะที่คันขวาแซงปุ๊บ เหมือนเดิมเลยพี่ทีนี้ เติมคันเร่งมาป๊านแล้วทีนี้ประกบแกแกก็มองว่า ทำไมคือจะจะงัดเหรอหรือว่าจะจะแข่งกันเหรอ แต่แกเป็นรถแกไม่แรงอะพี่สมัยก่อนแกยังขับสปรินเตอร์อยู่เลย
อืม
แกก็เลยอ่ะปล่อยปล่อยให้แซงไป ฝั่งนั้นก็เบิ้ลใหญ่เบิ้ลใหญ่แล้วก็แซงป๊าดแล้วก็เสียงก็หายไป แล้วแกก็ขับมาเรื่อยๆ สักพักหนึ่งมาแล้วเสียงป๊า น แกก็หลบให้เหมือนเดิม ไอ้คันนั้นนะพี่คันที่มันแซงหน้าแกไปอะคือ ทำไมมันขับเร็วขนาดนั้นมัน วนหลังอีกรอบหนึ่งอะพี่คือเหมือนแบบ เมื่อกี้เพิ่งผ่านไปแล้ว จู่ๆอีกคันหนึ่งที่วิ่งผ่านมาทำไมเป็นคันนั้น
อืม
แกก็ งงอะพี่งงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้คือมันมืดอะแล้วแกก็จอดไม่ได้แกก็ต้องทนขี่ไปอะพี่ คือก็หลบซ้ายให้ไปไอ้คันนั้นก็เบียดเบียดมาเบียดมาแล้วก็ทีนี้ ไม่มาท่านอนเลยพี่ มาท่าแบบ โดดเลยพี่
อืม
โดดเลย ไม่หมอบเลยพี่ทีนี้โดดนอนโดดนอนเสร็จ
อืม
แล้วหันมามองหน้าแกซึ่งหน้ามันเวอะไปหมดเลยพี่เลือดมันไหลทั้ง้ตัวเลย
โอ
แขนมันห้อยอะพี่พี่
อืม
ไอ้ท่าซูเปอร์แมนที่เวลาแบบหมอบปุ๊บมันจะต้องแบบ
ครับ
โดดนอนไปเลยอะ
ออก
แล้วเขาขี่มือเดียวแล้วมือเขาห้อยตลอดทางอะพี่ แล้วผมก็ถามพี่ที่เป็นช่างตัดผมแล้วพี่แล้วจังหวะนี้พี่ทำอะไรอะ จะให้ทำอะไรได้ล่ะประกบข้างขนาดนี้ไอเราจะบิด แซงก็ไม่ได้คือสปรินเตอร์มันไม่ได้ซีซีสูงอะพี่ เพราะขี่แบบกดแรงขนาดมันเครื่องว่าจะเออเออเออไอฝั่งนั้นก็จี้จี้จี้มาสักพักหนึ่งอะพี่ ไอคันที่มันประกบข้างเนี่ยมันก็ขี่เลยไปอีกแซงหน้าไปอีก พี่เขาคิดว่าเออไปแล้วไปแล้วนะอย่ากลับมาไปเลยไปเลย ต่างคนต่างอยู่ไป มันมีอีกคันนึงอะพี่ตามหลังมาแกคิดว่าอ่าทีนี้มันคงจะไม่ใช่แล้วไม่ใช่
อืม
ไอสิ่งที่แกเห็นเมื่อกี้แล้ว
สวัสดีคุณสุดติงครับผม
แต่มันผิดท่าพี่มันคือไอ้คันนั้นที่มันขี่แซงแกไปอะ แกขี่ ขี่แบบท่าที่แบบผมเชื่อเลยไม่มีใครทำได้พี่
อืม
ขี่มาปุ๊บ ปกติเราจะไอโดดนอนเนี่ยคือแบบสุดยอดและสุดยอดของการขับรถแล้ว
ครับ
แต่มีสุดยอดกว่านี้อีกพี่ คือมันขึ้นไปยืนบนรถและกางแขนกางขาแต่ในสภาพที่เวอะ แล้วพี่คนปกติมันจะขี่ได้ไหม
มันเป็นผีตัวตัวเดิมครับตนเดิมครับ
จังหวะนั้นแกคิดว่าโอ้โหชัดแน่ๆ
ไม่ไม่มันเป็นรถคันเดิมหรือว่ารถคันใหม่หรือว่าผีตนเดิมหรือว่ามาหลายคันฮะ
แล้ว คันพี่ ฮอนด้าแดดคันนั้นเลยพี่แดดสีแดง
อืมคันเดิมเลยใช่ไหม นี่ตอนนี้นอกบ้านผมฝนตกนะครับอย่างอย่างแรงขึ้นมาทันที
ใช่พี่แต่จังหวะที่แก
อยู่เชียงใหม่ครับ
แต่แต่จังหวะที่แบบว่า คันที่เขา แต่งหน้าไปอะ
อืม
เขายืนบนรถแบบแล้วเขาก็กางแขนกางขาในขณะเดียวกันแขนเขาก็ห้อย ตาเขาก็ถลนแบบมือคือมันเปื้อะเลือดทั้งตัวพี่
อืม
แล้วสักพักหนึ่งก่อนถึงคอสะพานตรงที่เขาจะต้องข้ามข้าม ข้ามตรงจุดนั้นไป ไอ้คันเนี้ยวิ่งเข้า ชนกับไอ้นี่เลยพี่ไอ้คอสะพานเละตรงตรงนั้นเลย
อืม
พี่เขาก็เลย ซัดหมดปอกอะพี่เครื่องจะอืดแค่ไหนก็คือปล่อยแบบเต็มที่เลยคือกดแล้วกดอีกกดจนเครื่องจะวอดแต่พี่
อืม
เพื่อจะได้ผ่านจุดนั้นไปผ่านจุดนั้นไปปุ๊บ แกแกก็กลับบ้านไปแกไม่ไม่บอกกับแฟนแกนะแกไม่บอกกับแฟนแกเลย
อืม
แล้ว ผมก็ถามว่าทำไมพี่ไม่บอกแฟนพี่จะบอกได้ยังไงล่ะพี่ก็กลัวแฟนพี่กลัว แล้วผมก็ถามว่าแล้วแฟนพี่เขารู้ป่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะตอนแรกอ่ะพี่ เขาไม่คุยอะไรกับพี่เลยแต่อีกวันหนึ่งเขามาคุยว่า เห็นตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่าใช่แน่ๆ เห็นรถคันนี้คันนี้ที่ขับไปอ่ะ
อืม ครับ
พี่เขาก็บอกว่าเห็นเหมือนกันเหรอ สรุปคือสองคนนี้เห็นเหมือนกันพี่
อืม
แล้วแกก็เลยตัดสินใจคือด้วยความแบบมันคาใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นแกก็เลยขับรถ ในอีกอีกวันหนึ่งนะพี่แกขับรถไปในที่นั้นอะ ตรงซอยนั้นอะมันจะมีบ้านคนเป็นกระหย่อมกระหย่อมอะแกก็ไปถามว่า ป้าครับ ตรงนี้เคยเกิดอุบัติเหตุมาหรือเปล่าคือผมผมเจอรถคันเนี้ยฮอนด้าแดดเนี่ยหมอบมาตั้งแต่ไกลเลย
อืมฮึ
แล้วมีเบิ้ลใส่ผมแต่เขาเวอร์มาหมดทั้งตัวเลยอะ
ครับ
ป้าก็บอกว่าอ๋อหลานป้าเอง
โอ
เนี่ยเพิ่งความตาย
้
ประมาณสัก ไม่กี่วันเอง
สดสดร้อนร้อน
แล้วก็มีการตั้งศาลเอาไว้ตรงขอบสะพาน
ๆอื
ทุกวันนี้ยังอยู่นะพี่
ม
ยังอยู่ตรงมันเป็นศาลพี่ คือบางคนเขาก็เห็นแบบว่า ผมเคยถามหลายๆคนนะที่เขาอยู่แถวๆนั้นอ่ะบางคนก็บอกว่าบางทีลุงขับรถ จะไป ทำงานอ่ะไปขับวินนะพี่บางทีเขามีวินประจำอย่างเงี้ยมีลูกค้าประจำเขาขับรถไป
อืม
เจอเหมือนกัน ขับตีคู่เลยแล้วก็เบิ้ลใส่เบิ้ลใส่บางที
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งถ้าได้ยินเสียงฝนดังไม่ต้องตกใจนะครับฝนตกข้างนอกครับไม่ผมไม่กันไม่ตัดเสียง
มาเหมือนเดิมเลย อืมก็จะประมาณนี้อะพี่
อืม ก็ ผมก็เคยเจอนะ ขับขับอืม สักพักเอ๊ะมันผ่านไปแล้วสักพักมาอีก แล้วมีบางคราวข้างหน้าได้ยินเสียงโครม พอขับผ่านไปตรงระยะที่เขาเกิดอุบัติเหตุพยายามมองดูมันไม่เห็นอะไรเลย มันไม่มีก็แสดงว่าอะไร โดนผีหลอกครับผม คุณฟินช็อปมีเรื่องผีไหม เดี๋ยว คุณ
ขอบคุณนะครับอาจารย์ที่ให้เล่าเลย
ได้ยินเสียงฝนดังไหม ดังมากเลยใช่ไหม สวัสดีครับคุณพี่เอ ได้ยินเสียงฝนไหม
ก็ก็ ไม่ยินครับกทมไม่ตกหลายวันละ
หรอแต่ผมชอบนะ
ร้อนมากเลย
ฝนตกอ่ะผมชอบมันเย็นดี แต่ ก็ตกนานก็สงสารคนที่ผมผมอยู่ บนเนินบนเขาอะนะ บนดอยแต่แต่ว่าบนเนินขึ้นมานะอ่ะ ก็ สงสารที่ต่ำๆ ถ้ามันตกไม่หยุดก็คือน้ำท่วมครับ ครับยินดีครับอนุโมทนาครับคุณนรินดาเดี๋ยวมีเรื่องอะไรอีกมาเล่าใหม่ได้นะครับหรือเดี๋ยวอยากจะเล่าก็เล่าได้ตอนนี้สองชั่วโมงยี่สิบเจ็ดเหลือประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ใครอยากจะเล่าเรื่องผีเชิญได้นะครับผม เปิดไลฟ์ทุกวันนะครับถ้าไม่ติดธุระอะไรนะครับประมาณประมาณดึกๆครับ ดึกๆก็ประมาณสัก ห้าทุ่ม นะครับห้าทุ่ม เที่ยงคืนอย่างวันนี้ก็คือมีธุระ ผมไปบริจาคโลหิตอ่ะบอกทุกคนนะครับเอาบุญมาฝากนะ ผมไปบริจาคเลือดมานะครับครั้งที่เก้าสิบหกนะครับให้ทุกคนได้บุญไปด้วยนะครับ จริงๆแล้วเก้าสิบเจ็ดแล้วแต่ครั้งแรกในชีวิตไม่มีบัตรเพราะว่าอายุยังไม่ถึง ไปช่วยนักเรียนที่เกิดอุบัติเหตุรถชนอย่างแรงแล้วก็เขาต้องการ เลือดด่วนนะครับผม ก็คือประมาณนี้ อ่ะไหนๆก็คุยเรื่องเลือดจะบอกทุกคนว่า วันเนี้ยที่ผมไปบริจาคอะเมื่อวานเนี่ย ผมเริ่มนอนประมาณสี่ทุ่ม มันนอนไม่หลับ ผิดเวลาแล้วก็พอดีมีเรื่องอะไรบางอย่างพี่ชายพูดอะไรให้ผม สมองมันไม่ไม่สงบประมาณนี้ก็พยายามไม่คิดแต่แต่มันคือมันมันพูดอะไรบางอย่างมันไม่เข้าท่าเข้าทางอ่ะ ผมนอนไม่หลับตั้งหลายหลายหลายชั่วโมง หลับเต็มอิ่มแค่สองชั่วโมง ประโยชน์ของ Chat จี พี ที ผมก็ถามจะทำไงดีนอนไม่หลับบริจาคได้ไหม มันก็แนะนำมาว่าให้ลุกดื่มน้ำ ที่มีแบบน้ำผลไม้ที่มีวิตามินซี ผมก็ถามว่ามีไวตามิลแลคตาซอยดื่มได้ไหมมันก็ดีเลยแล้วผมก็ดื่มกินยาบำรุงเลือดอีกหนึ่งเม็ด พอกินสามอย่างปุ๊บผมก็นอน ผมหลับไปสองชั่วโมงนะครับ รวมกับที่นอนไม่หลับเนี่ย ประมาณหกชั่วโมง นะครับ รวมๆกันเนี่ยเอาเป็นว่าในในหกชั่วโมงนี้เนี่ยหลับหลับลึกแค่สองชั่วโมงนะลุงเข้ามารับตีห้า พอไปถึงโรงพยาบาลสันทรายนะครับ ผมก็พอดีมันจะมีชั้นสองเป็นระเบียงยาวๆกว้างๆมันมีจุดที่ อากาศดีมาก ไม่มีตึกขวางซ้ายขวามีเก้าอี้ยาวๆตัวหนึ่งผมก็เลยไปนอนตรงนั้นต่ออีกหนึ่งชั่วโมงเพราะว่ากว่าจะแปดโมงมันอีกนาน ก็หลับไม่หลับก็คือ อันนี้จะให้เป็นความรู้นะจะบอกทุกคนนะ ใน ChatGPT เขาบอกว่าเขาได้ความรู้มาจากหมอจากอะไรต่ออะไรเขาก็มาบอกเป็นเป็น เอ ไอ อะนะ มันอย่างนี้ครับ ถ้าเรานอนนิ่งๆนะ แต่เรานอนไม่หลับเนี่ยสมองเนี่ยมันจะไม่ได้พักเต็มที่เท่าไหร่ แต่ร่างกายกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะเหมือนได้พักระดับหนึ่ง แล้วส่วนหัวใจนะครับระบบเลือดมันก็ได้พักนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ขยับตัวนะ นั้นถ้าเกิดนอนไม่หลับหรืออะไรก็นอนนิ่งๆไปนะครับนอนนิ่งๆไป ก็จะได้ทำให้ร่างกายพักผ่อน แต่อาจจะไม่เต็มร้อยในเรื่องของสมอง ตื่นมาอาจจะมึนๆเบลอๆอย่างที่ทุกคนคงเคยเป็นนะถ้านอนไม่หลับนะ ก็ผมก็นัดเขาไว้แล้วนัดพี่ชายพี่ชายก็ไปบริจาคด้วย ก็เลยคิดว่าอ่ะลองไปดูดูซิได้ไหมแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดตื่นมา คือการนอนไม่หลับไม่ไม่เกี่ยวกับระบบเลือดเขาพูดอย่างนี้แต่มันจะอันตรายตรงนี้ว่าเรื่องความดัน ถ้าความดันไม่ผ่านก็บริจาคไม่ได้ แล้วก็ เขาเขาบอกงี้ว่าถ้านอนไม่ค่อยหลับแต่คุณไม่มึน ไม่รู้สึกตื้อไม่รู้สึกวูบ ยังรู้สึกสดชื่น ก็ก็ไปไปได้แต่แต่ไม่แนะนำนะถ้าใครจะบริจาคเลือดนะ คุณนอนให้เต็มอิ่มเลย อย่างน้อยหกชั่วโมงนะครับ แต่ไปถึง เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงยิ่งดีมากมันจะมีผลตอนไหนรู้ไหมเป็นเรื่องของความดัน ถ้านอนไม่ค่อยหลับเวลาบีบถุงเลือดเนี่ย มันจะแรงดันไม่ค่อยมาก มันจะไหลช้านะครับนานกว่าจะครบจนกว่าจะเต็มถุงวันนี้ผม ให้ไปสี่ร้อยห้าสิบซีซีนะ แต่ถ้าเกิดเราแข็งแรงนอนหลับเต็มอิ่มแป๊บเดียว เต็มแล้ว ถุงเลือดเต็มแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็พยายามนอนให้หลับนะพอดีผมมีนัดผมเลยต้องต้องไปเสี่ยงดวงดูนะ แล้วพอไปโรงพยาบาลก็รู้สึกวังเวงไงไม่รู้ ผมไปกับพี่ชายตั้งหลายชั่วโมงมีแค่สองคนแค่นี้แล้วพอเข้าไปในห้องเป็นห้องกระจกก็มีผมกับกับคนที่เขาเป็นพยาบาลที่เขาคอยเจาะเจาะเลือดเจาะโลหิตอะไรเนี่ยนะครับ แต่ก็ ก็ดีอยู่อย่างคือพอดี พอดีว่าพยาบาลน่ารักครับดีครับ พยาบาลไม่น่ารักก็คงวังเวงครับผม อยู่กันสองคนในห้องนั้นนะครับ ไม่มีอะไรคำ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  <laughs> อ่าคุณพี่เอมีอะไรจะคุยเชิญครับผม
ผมเคยบริจาคแค่สามหนตอนที่บวชสองหน แล้วก็ตอนที่เป็นทหารหนหนึ่ง
อืมสาธุ
เลือดกรุ๊ป A A บวก A บวกนี่มีด้วยเหรอครับผมเลือดกรุ๊ป A บวก
อืมต้องดูว่ามีสายเลือดต่างประเทศอะไรไหม
ไม่ไม่มีมั้งครับ มันมันเขียนว่า A แล้วก็บวก
อืมคุณมะนาวหวานมีอะไรจะคุยไหมครับคุณมะนาวหวาน ออกไปหรือยัง ที่เห็นแวบๆคุณมะนาวหวานวันนี้ยังไม่นอนเหรอครับผม หรือว่าหลับไปแล้วครับ ตีสามยี่สิบสี่แล้วนะ อีกยี่สิบเจ็ดนาทีเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วนะครับใครอยากพูดคุยอะไรเชิญนะครับ ตอนนี้ผมต้องพยายามตั้งใจฟังเพราะว่า
ก็เมื่อกี้คุณนรินดาเขาอยาก เขาอยากเล่าอีกอีกเรื่องหนึ่งคุณนรินดา
คุณนลินดา มีอีกไหม อ่ะ
มีมีครับมี
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง